สวัสดีครับ FC ช่องมุกวรพงศ์ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อุ๋งอิ๋ง FC บอสโจเนาะครับเนาะครับอ่ามื้อนี้สิพามาเบิ่งเนาะอ่าวิธีการทำคลิปวิธีการทำคอนเทนต์ของบอสโจกับอุ๋งอิ๋งเนาะอ่าเพิ่นนี่มีการต่อปากต่อคำคิดคอนเทนต์ร่วมกันแล้วก็อุ๋งอุ๋งอิ๋งก็บ่ธรรมดาเนาะมีการโต้ตอบนั่นนี่แล้วก็ไปเบิ่งสังเกตเบิ่งวิธีการถ่ายทำคลิปของบอสโจเนาะเพิ่นถือโทรศัพท์มือเดียวเด้ เพิ่นหมุนไปหมุนมาก็เรียวอีหลีอันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เห็นการถ่ายทำคลิปของบอสโจแบบใกล้ชิดนี่เนาะอ่าทุกคนที่เห็นคลิปบอสโจจะเห็นว่าหมุนไปหมุนมาหันหน้าหันหลังนั่นน่ะคือ วิธีการทำถ่ายทำของเพิ่นเพิ่นถือโทรศัพท์มือเดียวนี่เพิ่นเว้าไปนำเพิ่นพากไปนำคล้ายๆว่าคนแอบถ่ายเนาะอันนี้คือเป็นเทคนิควิธีการทำของเพิ่นเนาะเออเพิ่งเห็นครั้งแรกก็ว่าลองไปเบิ่งว่าว่าคลิปที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยที่เพิ่นถ่ายทำเนี่ยที่ผมถ่ายไว้เป็นแบบไหนลองไปเบิ่งเด้อครับเด้อ
บ่ให้ใส่น้ำแล้ว
รับบทเองก็ได้
มื้อวานก็สิไปวงหนึ่ง
เมื่อวานเพิ่นบอกว่าหนูจะไปอยู่
วงใหม่บ่
แม่น
วงใหม่
อันเกี่ยวกับเสื้อขาวมาเมื่อวานนี่บ่น้อพ่อเสื้อขาวมาจะมาเก็บลิขสิทธิ์ให้อุ๋งอิ๋ง5%สักอย่างน่ะ
เอาผู้ใด
พ่อใหญ่นั่นน่ะบ่
แม่นพ่อใหญ่น่ะบอกอยู่แม่นอยู่บ่
เพิ่นเมาจ้าแล้วเพิ่นเมา
โอ้เอาบ่ได้เกี่ยวกันเนาะบ่ได้เกี่ยวเนาะว่าเออสิเก็บให้อุ๋งอิ๋ง
เกี่ยวกันจ้า
เป็นหยังพ่อ
5% คนเสื้อขาว
แต่ว่ามันก็อยู่ในเครือข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าบ่
หือ
ถ้าอันนี้ก็คืออธิบายให้ฟังเด้อ
จ้า
ว่าเป็นหยังล่ะคืออยากไปเพราะว่ามันก็อยู่ในเครือข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อา
วงใหญ่คนหลาย คนมันหลายเราก็ปล่อยให้คนเขาเจ้าเฮ็ดหน้าที่ไปเพราะว่าถ้าแม่น
อ๋อ
มันก็เหลือแต่ยายแหลมตัวลูกบ่ได้ไปบ่มันก็เหลือแต่ยายแหลมตัวอันที่เหลือไปซั่นเอา
วงใหญ่ ก็ให้พ่อแหลมขึ้นโชว์แหน่
เราเฒ่าแล้วยายแหลม
มีโชว์พิเศษพ่อแหลมจังสิบอก
แม่นโชว์พิเศษคือกับหล้าล่ะ
เสียยายแหลมลองบั้งไฟแสนบ่
คืออยู่ได้จ้าเพราะว่ายายแหลมมักบังไฟ
เสียยายแหลมลองบั้งไฟแสน
ห้อยใจ
เราน่าจิถนัด
พ่อรู้สึก
เพลงใหม่โปรโมทมานี่สิปล่อยนี่เร็วๆนี่เอิ้นฮักนางอีกหน่อยนี่เอาเนี่ยสิปล่อยวันที่18นี่อุ๋งอิ๋งสิไปวงใหม่นี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาเพราะว่าเพลงมันดังมาก
อุ๋งอิงสิเอิ้นเอิ้นฮักนางเอกหน่อยใส่วงใหม่
มันต้องไป
นั่นแหล้ว
ที่เก่า
เอ๊
เอาลงเลยนี่ก็ได้
ไปอีหลีติ
อันนี้ไม่เขา
สิไปเล่น
สิไปโปรโมทวงให้พ่อเด้
ต่าง
บ่
อุ๋งอิงว่า
อ๋อเฮ็ดบ่ได้
สิไปเป็นสิไปเล่นเป็นตัวใดไปพุ่น
เป็นนางเอก
ต่อต่าง
ฮะ
เป็นนางเอก
เอาลงกลาง
เป็นนางเอก
นางเอกวงลงบางนา
อันนี้ประเทศจีนบ่เด่น
พ่อโจ
คิดหนักเลยข้อยว่าให้วงมื้อนี้บ่ให้พ่อถ่ายถ่ายคือเห็นหูดังน้อยๆก็บ่ได้
บ่แม่นลาว
เอามันจะ
เห็น
หมากไหล
ผมนิดนึงก็ยังได้ก็บ่ได้
โอ้ยล่ะเว้าหยอกพ่อซื่อๆถ่ายได้อยู่
เพื่อนกับงาม
ผู้เฒ่าเครียด
ถ่ายได้บ่
ผู้เฒ่าเครียด
ถ่ายได้บ่นี่ สรุปนี่
ถามหน่อยๆก่อนจ้ะ
เอาไปเลยก่อน
หนังนี่ในปวดหัว
<laughs>
คุณแม่อะไรนะอุ๋งอิงเรียกเรียกพ่อโจว่าแม่อะไรนะ
แม่โจโจ้
ไม่จะเจอ
โอ้ยลาเว้าหยอกซื่อๆพ่อโอ้ยเพิ่งเคยเห็นผู้เฒ่าเครียด
ก็เลยสิเขียดก็เก่า
ส่งผมได้มาใส่ก่อน
ช่างผมอยู่บ่จ๊ะอันช่างเอจีรีแลกให้
ไปเมือง
ลี่
ช่าง
เห็น
นี่แหละ
เอกกี้
เขา
ลี่แหละ
เอานี่แหละอีหยังล่ะหนู
แบบ
ออกแบบให้
เอาแบบให้
ออกแบบ
เออ
เออ
เห็นพอเห็นอยู่บ่เขาไม่ข้ามเลย
เขาไม่ข้าม
เอาอีหลีในสมัยนี้เขามาแม่งข้ามนี่
บ่รู้จักเดะเนาะ เขาบ่รู้จักบ่บ่รู้จัก
เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่
บ่รู้จักแม่น
แม่น
ด้วงค่ะด้วง
เออ
แม่น
แม่งข้ามแม่งขับเหนียวนั่นอีหลี
แม่นแม่น เออแม่นแม่น
ยุคนี้นี่
บ่ เราต้องไป
เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่
อันนี้อีก
เพราะว่าสมัยตะกี้เนาะลุงนุ่มโจเอามาส้นกันเนาะเอากล้วยมาเลี้ยงให้มันกินเนาะแม่นบ่ล่ะ
เอามาชนกันเอามาชนกันแม่นแม่นแม่น แม่นแม่น ครับครับเออ
มันกินหวานหวาน
เออ
เอามาสู่กัน
กินอ้อย
สู้กัน
อุ้ยแล้วมาตีกันเฮาซั่นแหม
เอามากัดกัน
ชนกันนี่ล่ะ
เอาเอาเขามันมาชนกัน
เออเขา
เออ
นะ
มาส้นกันไปหาสั้นเอาอีต้นลามไหม
แม่นแม่นนั่นล่ะ
เออบัดนี้ยุคนี้มันบ่มันหายไปเด้บ่ค่อยเห็นมันเล่น
มันหายไปแล้วมัน
มันบ่ได้หายเทิงเวทีพ่อน่ะบักหลายน่ะ
มีอยู่ภาคภาคเหนือเขาเจ้ามีเล่นหลาย อ๋อแมงคามบ่
เสียอายุหลายเติบตัว
อิหยัง
แม่งข้ามนั่นแหล้ว
จักว่าต้นลาม
มันสิมาแต่ไส
อายุหลายเติบอยู่เด้อ
โอ้ยมันกุจี้หน่อยติ
มืออยู่หนองคายเต็มเลย
ผมยังบ่รู้จักดีต้นลาม
แม่นแฮ่งเต็มไปเลยมันค่ะ
ต้นลามเป็นต้นในต้นลามหมอ
พ่อโจนั่นเลาบ่มาซนดอกเราจะไปทอดกิน
เออนุ่มโจให้ยังว่าต้นลาม
โอ้ยเอานี่ตอนนี้อยู่นี่แหละครับนี่ นี่อยู่ชามี่
จาเม่
พ่อโจคือเปลี่ยนเรื่องไวแท้
นี่ชิมหลายแบบ
บ่บ่เปลี่ยนเรื่องแล้วบ่ปวดหัว
เอา
ชามี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันกี่โมงครับพี่มุกกับพี่ม็อบครับ
อ่า
ประมาณหกโมงเย็นนี่ค่ะ
หกโมงเย็นหกโมงเย็น
หกโมงเย็นฮอดหนึ่งทุ่ม
เอาจะไลฟ์ก่อนไหมคะ เพราะว่านี่ไหนๆก็มาแล้ว
อืม
อ่า
เดี๋ยวเตรียมความพร้อมเดี๋ยวไลฟ์ก่อนนี่ได้เจอก่อน
นี่ครับจะเตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับขออนุญาตครับเดี๋ยวไปคุยกัน
เดี๋ยวคุณเชียร์ตามมากำลังจะตามมา
ใช่ครับเดี๋ยวบีบงานกันก่อนนะครับลืมคือบอกว่าคอยจะสู้กันนะอันเฉลยไปก่อนเด้อมาหันเบาเรียนเบาหัวเด้อเดี๋ยวสิซีเรียสสิทั่วลงไปลงอุ้งอิงอีกว่าสิไปคอมเมนต์ว่า
อืม
หยอกพ่อซื่อๆจ้า
อุ้งอิง เออว่าจะอุ้งอิงดังแล้วยิงจังซั่นจังซี่
แม่ ลาหยอกพ่อซื่อๆใดเขาทำคอนเทนต์กันจ้า
คอนเทนต์คอนเทนต์อ้าว
แม่นบ่ว่าอีหลีบ่เนาะ
อย่าคิดหลายเด้อจ้าพ่อโจล่ะสิไปไสจ้าพ่อโจได้
ไปครับ
เพราะว่า
สรุปว่าเดี๋ยวสรุปให้กินลิขสิทธิ์มานี่ถ้าเห็นหูข้างเดียวบ่
เดี๋ยวขอปรึกษากับครอบครัวก่อน
เออ
นี่นี่ทั่วเลยสิลงอีกนี่
เออ
นี่นี่
ลาเว้าหยอกบ่ให้เก็บดอกลาก็เว้าหยอกไปซั้นล่ะ
หยอกหยอกหยอกเด้อพี่น้อง อย่าให้มีได้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าสิว่าเออ
อุ๋งอิ๋ง
เนี่ยดังแล้วยิงยังมันอย่างนี้แหละคนอย่างนั้นสิบ่แม่นเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะอันนี้คือเราเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อซื่อ
ครับมันหยอกมันหยอก จ้าโอเคครับแรงนี้เจอกันที่
ระยอง.